รู้ยัง ทำไม ถึงไม่ผ่าน Reels นะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับพบพ้อกันกับเบานัดอีกตามเก่าตามเคยครับ นะครับสวัสดี พี่ๆเพื่อนๆ นะครับทุกท่าน เนาะผ่านหน้าจอโทรศัพท์นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็น เนาะนะครับคนที่ ไม่ผ่านกฎกติกาไม่ผ่านโฆษณาใน Reels เนาะ นะครับ ย้ำว่า คลิปนี้นะครับเป็นการพูดคุย นะครับเป็นการพูดคุยเป็นการ แนวทางนะครับเป็นความคิดส่วนตัว นะครับ ใครที่มีความคิด หรือคิดอีกแบบนึงนะครับก็สามารถคอมเมนต์ พูดคุยกันได้ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ เข้าเรื่องเนาะพี่น้อง นะครับย้ำนะครับว่า เป็นการวิเคราะห์แล้วก็เป็นความคิดส่วนตัวเฉยๆ นะครับแต่ว่าให้พี่น้องเฮา ฟัง คิดวิเคราะห์แยกแยะเอาเนาะครับเนาะ นะครับเป็นหยังพี่น้องจังว่า หูบ่จัง เป็นหยังจังบ่ผ่านคลิป Reels กัน เนาะ นะครับเพราะว่าหลายๆคน หลายๆอาจารย์เพิ่นว่า เนาะนะครับ แต่ก่อนเนี่ยนะครับแต่ก่อนเนี่ยเป็นหยังคนจัง ผ่านคลิป Reels กัน กะหลาย นะครับ ตอนนี้คนคือบ่ค่อยผ่านเพิ่นว่า อ่านะครับก็มันก็มีหลายแบบหลายประเด็นเนาะ ประเด็นแรกที่เขาเว้ากันนะครับก็มองกันไปว่าเออ อ่าหนึ่งอ่าติดเพราะว่าเฮาใส่ อ่าเสียงเพลงหรือบ่ นะครับ เฮาใส่เสียงเพลงในคลิปเฮาหรือบ่นะครับเสียงเพลงที่มีลิขสิทธิ์เนี่ย อ่านะครับประเด็นแรกก็จะประมาณนั้นแต่คนก็จะมองกลับมาว่าเอ้า แล้ว ทำไมคนที่ใส่เสียงเพลงผ่านอ่าก็มี นะครับคนที่ไม่ใส่ก็ยังไม่ผ่าน ก็มี แม่นบ่ครับพี่น้อง นะครับ มันก็มีคำถามมาหลายๆอย่าง นะครับ มันมีคำถามมีคำวิเคราะห์กันมาเอ้ยทำไม อ่าคนเนี้ย เขาใส่เสียงเพลงตลอดเลยทำไมเขาผ่านได้ นะครับ ประเด็นที่สองก็คือการใส่เสียงคนอื่น เนาะ นะครับการใส่เสียงของบุคคลที่สามนี่แหละนะต่อจากเสียงเพลงเนี่ย ก็คือเสียงของบุคคลที่สามเนี่ย แล้วทำไมยังมี ผ่านได้ นะครับ ยังมี คนผ่าน ก็มีกันถามกันเยอะแยะ แม่นบ่พี่น้องว่าบ่ นะครับ คนผ่านก็มีคนไม่ผ่านก็มี เอาอะไรมาชี้วัด เอาอะไรมาเป็นดัชนี นะ นะครับแต่ว่าสิ่งที่มันสำคัญเนี่ยนะครับที่บ่าวนัทคิดว่านะ นะครับก็คือ สิ่งที่สาม เขาเรียกว่าการตลาด นะครับ เขาเอิ้นว่าการตลาดนี่แหละพี่น้องขออนุญาตเด้อพี่น้อง อ่าขออนุญาต Facebook นำนะครับ อัน มันถึงเวลาต้องต้องต้องเว้าก็ต้องเว้าเนาะพี่น้องเนาะนะครับ Facebook ก็ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ อย่าว่าข่อยเด้อ นะนะครับมันก็คือการตลาดนั่นแหละครับพี่น้อง การตลาดอีหยังล่ะบ่าวนัท นะครับการตลาดหมายถึงอะไร แต่ก่อน นะครับแพลตฟอร์ม สีฟ้าเนี่ย นะครับเริ่มมียอดการเล่น นะครับยอดการใช้ลดลงนะครับซึ่งคนหลายๆคนไปเล่นแอปดำ ถูกไหมครับ ก็เป็นการตลาดที่จะดึงคนกลับเข้ามา อ่า ดึงคนกลับเข้ามามาเล่นแพลตฟอร์มตัวเองแพลตฟอร์มสีฟ้าเนี่ย นะครับ โดย อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ผู้ติดตามน้อยเวลาไม่ถึง อ่าก็ได้ไป นะครับเพราะว่าโฆษณาใน Reels Facebook ให้ นะครับส่วนที่เป็นเกณฑ์จริงๆเนี่ยที่มีดัชนีจริงๆเนี่ยก็คือโฆษณาใน stream นะที่มีแบบต้องได้ถึง ห้าพัน นะต้องถึง หกหมื่น อย่างเงี้ย นะครับ แต่นี้เราพูดในถึงของประเด็นโฆษณาใน Reels ทีนี้บางคน นะครับผู้ติดตามก็เยอะละ ยอดวิวก็เป็นล้าน อ่า การเข้าถึงก็โอเคการมีส่วนร่วมก็โอเค การรับชมวิดีโอสามวิหนึ่งนาทีก็โอเค แต่ทำไมไม่ได้รับการรับเชิญ อ่า แม่นบ่ครับพี่น้อง เพราะพักหลังเนี่ยเริ่ม คนเล่นเยอะ นะครับ ผมเชื่อว่าอีกหลายๆล้านคนเลยแหละหรือหลายๆสิบล้านเนี่ย ที่รอการรอคอยอยู่ ไม่ผิดกฎ ทำเองทุกอย่าง ยอดวิวน้อย คือบางครั้งมันมีการสลับกัน บางคน ยอดวิวตะมุตะมิกับผ่านได้ เฮ็ดผิดกับผ่านได้ บางคนยอดวิวเป็นล้าน สองล้านสามล้าน สองสามคลิปด้วย ก็ยังไม่ผ่าน ฉะนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญหลักๆเลยพี่น้องครับผมคิดว่านะ การตลาด พี่น้องคิดคือผมบอ นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย นะครับตรงเนี้ย มันก็คือจะต้องรอ รอเป็นช่วงๆครับเอาง่ายๆพี่น้อง นะครับเพราะว่าอย่างเพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้ นะครับรอการรับเชิญอย่างเดียวมันไม่เหมือนโฆษณาใน stream นะครับโฆษณาใน stream เนี่ยเราครบเกณฑ์มัน เราครบเกณฑ์ หกหมื่น ครบเกณฑ์ ผู้ติดตาม ห้าพัน นะครับข้อสองผ่านอ่ะก็รอนะครับเราเนื้อหาอะไรที่เราไม่ติดนะครับเราไม่ติดเนื้อหาพวกนั้นเราทำเองทุกอย่างโอกาสผ่านมันมีเยอะ นะครับโอกาสผ่านมีเยอะแต่ช่วงนี้มันก็มีนะครับมีข้อสองบ้างละมีเนื้อหาไม่ได้สร้างสรรค์เองบ้างละนั่นแหละครับผมถึงบอกว่าเป็นการตลาด นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย สั้นๆนวลๆคือว่าอยากให้พี่น้องเฮาเนี่ย นะครับ อดทนเอามันเป็นเงินในอากาศ นะครับอดทนรอนิดนึง นะครับแต่สิ่งที่สำคัญเลยที่เรามองเห็นเนี่ย ก็คือโฆษณาใน stream นะครับมุ่งหน้าหาโฆษณาใน stream ไปก่อนครับพี่น้อง นะครับเป็นกำลังใจให้ครับพี่น้อง นะครับผู้ใดคลิปเป็นคิดว่าคลิปนี้โอเคเพราะ ให้พี่น้องเฮาได้คลาย กังวลสงสัยก็ฝากแชร์นะครับให้เพื่อนๆเฮาได้รับรู้กันนะครับหรือว่าผู้ใดมีความคิด ต่างกันออกไปนะครับหรือว่ามีอีหยังสีเสนอแนะหรือว่าแนวทางอันใดก็คอมเมนต์มาบอกกันนะครับ โอเคครับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ